ราคาตอนนี้นะครับแดงต่อ 2-1 ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูยกนี้เลยครับเป็นยกตัดสินนะครับมาดูไปพร้อมๆกันแล้วก็ใช้สายตาครับว่าราคา 2-1 เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปถ้าพลิกจะพลิกในรูปแบบไหนนะครับมาดูกันครับ นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับพอแล้วครับเพื่อนๆลองมองดูนะครับว่าอาวุธยกเมื่อกี้นะครับที่เราดูกันไปเตะกัน 2-3 ศาสตร์นั้นเป็นยังไงครับเหลี่ยมทรงอยู่ที่ใครนะครับหรือว่าจะใช้ไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะไปใช้ยกอื่นๆตัดสินกันเลยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ครับแล้วก็แสดงทัศนะกันเข้ามาได้ครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับใครที่รักมวยชอบมวยนะครับถือว่าก็คือพวกเดียวกันนั่นแหละครับนี่ครับ เอาราคาไหม <laughs> มีหมดแล้วก็เงียบแหละครับหมดแล้วก็เงียบแหละ แต่ราคาสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ ราคาสุดท้ายของมวยคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยครับ แดงแพงครับ ผลการตัดสิน ผู้ชนะฝ่ายแดง